ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทํานายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดวงโฮล่า a ปานยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวทั้งบริวารลูกหลานคนรักลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทําให้คุณหนึ่งนั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้มีสติและระมัดระวังไว้นะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้าหอมมงคลออร่ามตราใส่วนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองนะครับจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นและจะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าแต่ก็จะทําให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสองเลยละครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆกับคนรับข้างคนรับตัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่พราแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณสามนั้นเหนื่อยใจงุ่งงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับคิดรับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเขียวหรือน้ําตาลใส่น้ําหอมมงคลออรา่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้าหนายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอ,อารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณสีเลยล่ะครับ วันนี้คุณห้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นรวมไปถึงจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มียุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณห้านั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดังใจขอให้คุณหมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดําน้ําเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ําตาลใส่น้ําหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วก้อยน้ำเกลือนพกเ้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหกมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อในวันนี้รวมไปถึงผู้ใหญ่เพราแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่เขาจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอ,อารมณ์ดีสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหกเลยละครับ วันนี้คุณเจตจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่เราผิดชอบขอให้คุณเจตระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ค่อยลงตัวและมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ไดีเกิดขึ้นในวันนี้ทําให้คุณเจตงุนงิดใจเหนื่อยใจอารมณ์ร้อนและไม่ได้หลังใจขอให้คุณเจตใ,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 ใจเย็นๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดําน้ําเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดําน้ําเงินฟ้าเช่นเดียวกันใส่น้ําหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนาง นำเกลือโนระกา้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเบท้าทิ้งออกนอกรัวบา้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาคุณแปก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีโอกาสที่จะได้โชคลาบของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้วันนี้รวมไปถึงอาจจะมีเรื่องราวโชคดีเกิดวันนี้ด้วยนะครับถ้าคุณแปมองข้ามในสิ่งที่กงังวลหรือมองข้ามในสิ่งที่คิดอยู่ก็จะทําให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสําหรับคุณแปเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคนสวนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณก้ารวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในวันนี้เราจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้ารับผิดชอบอีกด้วยขอให้อะมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลอ่อรามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคุณส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทําให้คุณส่วนนั้นมีเสียงหัวเราะอ,อารมณ์ดีสบายใจรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณส่วนรับผิดชอบนั้นจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันบางท่านอาจจะมีเรื่องขนมขนมหรืออาหารเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณส่วนเลยล่ะครับ